สวัสดีครับพี่น้องบารมี เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้จะเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านของเราเอง พี่น้องบารมีครับ กรุณาฟังให้จบ แล้วตอนท้ายคลิปวิดีโอกรุณาพิมพ์บอกกันด้วยว่าท่านคิดเห็นอย่างไร และเรื่องราวนี้กรุณาตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ รู้ไว้ใช่ว่า บ้านรกสกปรก ทำชีวิตอับโชค เป็นลางร้าย เชื่อว่าพี่น้องหลายคนนั้นคงยังจะวุ่นวายกับการทำงานหนัก จนอาจจะละเลยปล่อยให้บ้านช่องรกรุงรังไม่เป็นระเบียบ กว่าจะกลับมาจากที่ทำงาน ก็ค่ำมืดแถมก็เหนื่อยล้า อะไรที่กองกองไว้ก็สุมๆเอาไว้ก่อน ขอเอาเวลามาพักผ่อนดีกว่า แต่ว่าพี่น้องรู้หรือไม่ว่า นิสัยแบบนี้นอกจากจะบ่มเพาะเชื้อโรคแล้ว ยังอาจจะทำให้ชีวิตอับเฉาอีกด้วย เพราะถือว่าเป็นการขวางโชคลาภทำให้ฮวงจุ้ยไม่ดี ถ้าหากว่าใครเข้าข่ายอย่างที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว มาลองเช็คดูไปพร้อมกันครับ ว่าเรามีนิสัยข้างต้นนี้หรือไม่ พร้อมกับวิธีแก้ไขโดยด่วนครับ พี่น้องบารมี จัดวางเครื่องเรือนไม่ดี ก่อนอื่นครับ ต้องเริ่มจากนิสัยจัดวางข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ห้ามวางระเกะระกะโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะในบริเวณทางเดิน ห้ามทำให้รก หรือวางสิ่งกีดขวาง ถ้าในบ้านมีข้าวของน้อยชิ้น ยิ่งจะดีไปใหญ่ อะไรที่ไม่จำเป็น จะทำให้บ้านรก ก็จับลงกล่องเก็บ ให้เรียบร้อยเลยก็ยิ่งดี วิธีนี้ครับ ทำให้บ้านเรือนเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ ปลอดโปร่ง ไม่มีอุปสรรคขวางกั้น พี่น้องบารมีครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนั้น ที่ย้ายเข้าบ้านของคนอื่นที่เคยอยู่มาก่อน บางทีนั้นเราย้ายเข้าบ้านมือสอง บ้านเช่า หรือคอนโด อพาร์ตเมนต์ ก็เท่ากับว่าเราไปทับรอยของคนอื่น มีเคล็ดลับในการแก้ง่ายๆ ก็คือให้นำหิ้งพระเข้าไปในบ้านก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นให้ตัดเล็มต้นไม้รอบๆบ้าน ให้เข้าทรงสวยงาม เป็นการปัดกวาดทำความสะอาด และสิ่งที่ไม่ดีจากคนอื่น ก็จะไม่ย่างกลายเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเอง ทำความสะอาดครัวให้ปลอดโปร่งอยู่เสมอ หลายบ้านนั้นมักจะปล่อยให้ห้องครัวสกปรก รกรุงรัง แต่รู้หรือไม่ว่า ส่วนนี้แหละที่มีผลต่อเงินทอง ทำให้เงินขาดมือ ค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด ฉะนั้นถ้าอยากแก้ฮวงจุ้ยจุดนี้ ก็ให้ทำความสะอาดห้องครัวให้เป็นระเบียบ โดยเฉพาะเตาไฟ เพราะว่าครัวที่สะอาด ช่วยเรียกเงินทองให้ไหลมาเทมา ในส่วนของเคล็ดลับข้อต่อไปครับพี่น้องบารมีเกี่ยวกับต้นไม้ ให้หาต้นไม้กั้นกองขยะ ถ้าหากว่าเกิดว่าในบ้านของเรานั้นมีกองขยะระเกะระกะ หรือข้าวของที่ไม่ได้ใช้ ให้เราลองหาต้นไผ่หรือต้นไม้พุ่มมาปลูกเป็นฉากกั้น เพราะว่ากองขยะเหล่านั้นอาจส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยแก่สมาชิกภายในบ้าน การใช้ฉากกั้น จะช่วยแก้ฮวงจุ้ยได้ดีครับ ในส่วนของห้องรับแขกครับพี่น้องบารมี ถ้าหากว่าห้องรับแขกแคบอึดอัด รู้หรือไม่ครับว่าห้องรับแขกเป็นห้องเปิดรับโชคลาภ ถ้าหากว่าบ้านไหนห้องรับแขกแคบอึดอัด ก็ควรวางเฟอร์นิเจอร์ให้น้อยชิ้นที่สุด และที่สำคัญนั้น ห้ามวางสิ่งของกีดขวางทางเดินเด็ดขาด เพราะว่าเท่ากับว่าเป็นการขวางโชคลาภ ไม่ให้เข้ามาในบ้านนั่นเอง จัดห้องนั่งเล่นให้สบายตา เคยเห็นไหมครับพี่น้อง ห้องนั่งเล่นของบางบ้านตกแต่งเสร็จจนรกรุงรังและรู้สึกอึดอัด การตกแต่งแบบนี้ทำให้ชีวิตนั้นรู้สึกวุ่นวายครับ วิธีแก้ไขตามหลักฮวงจุ้ยแบบง่ายๆก็คือจัดห้องนั่งเล่นให้สะอาด ปลอดโปร่งโล่งสบายตา เคล็ดลับข้อต่อไปครับจะเกี่ยวกับเตียงของเรา ก็คือห้ามซุกของไว้ใต้เตียง หลายท่านนั้นมักอาจจะซุกของไว้ใต้เตียงแบบนี้จะยิ่งดูดฝุ่นเป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อโรคชั้นดีและมันจะทำให้การเงินของเรานั้นติดขัด ส่วนเรื่องของคู่สามีภรรยานั้นก็อาจจะทะเลาะกันง่ายดาย วิธีแก้ไขง่ายๆครับก็คือทำให้เตียงสะอาดโปร่งโล่งอยู่เสมอ วิธีเก็บบ้านแบบง่ายๆให้สะอาดเป็นระเบียบ หลีกเลี่ยงกระดาษจำพวกคู่มือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ถ้าหากว่าพี่น้องเก็บเป็นระเบียบได้ก็ช่วยเก็บเป็นระเบียบจะเป็นดีครับ และก็ควรที่จะให้ความสำคัญในการกำจัดสิ่งของห้าสิ่งนี้เสมอครับ ขยะนิตยสารเก่าเครื่องสำอางหมดอายุและของที่ใช้มานาน และอาจจะใช้ห่วงตัว เอส ในการแขวนกระเป๋าช่วยลดพื้นที่ ซึ่งอาจจะใช้ประโยชน์จากบนตู้เย็นด้วยการวางตะกร้า หรือชั้นวางหนังสือเล็กๆซึ่งตู้เย็นช่วงหน้าร้อน จะทำให้น้ำแข็งละลายเร็ว อาจจะช่วยลดพลังงาน ให้เรานั้นกำจัดเสื้อผ้าในตู้ด้วยไม้แขวนแค่ยี่สิบชิ้นนอกนั้นอาจจะเก็บบริจาคไปเสีย และถ้าหากว่าเรามีชิ้นของชิ้นเล็กๆก็อาจจะใช้กล่องแบ่งช่องเก็บของชิ้นเล็กๆวิธีนี้ครับจะทำให้หยิบง่ายใช้คล่องเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลย เก็บชุดผ้าปูที่นอนเป็นเซต การพับเก็บทั้งผ้าปูปลอกหมอนและหมอนข้างไว้เป็นเซต นอกจากจะทำให้สวยงามแล้ว ยังจะหยิบง่ายและยังประหยัดพื้นที่อีกด้วยไม่ต้องรื้อหา ควรจะเก็บบิลและจดหมายให้ถูกที่ถูกทางการมีระเบียบวินัยในจุดนี้จะทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาเก็บให้เรียบร้อยแถมยังไม่ลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆอีกด้วย อ่านจดหมายบริเวณถังขยะ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ก็ให้ฉีกทิ้งตรงนั้นไปเลย ไม่ต้องไปวางไว้ตรงมุมไหนของบ้าน เพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค แถมยังดูดฝุ่นอีกด้วย เก็บที่ชาร์จทุกชนิดไว้ในลิ้นชัก วิธีนี้นั้น นอกจากจะทำให้สบายตาและไม่รกรุงรัง ยังหยิบใช้ได้ง่ายอีกด้วย เก็บบัตรสมาชิกและก็ส่วนลดต่างๆ ไว้กับพวงกุญแจ รับรองได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอน โหลดอีบุ๊กมาอ่าน หรือก็คือหนังสือออนไลน์ แนะนำว่านิตยสารต่างๆในวันนี้ ให้โหลดอีบุ๊กสะดวกกว่าเยอะ ไม่ต้องเก็บไว้ให้รกบ้าน รวมถึงหนังสือพิมพ์อีกด้วย เห็นไหมล่ะครับว่าแค่ขยับตัว บีบเข้าของให้เป็นระเบียบนิดเดียว ก็ส่งผลต่อพลังได้มากขนาดนี้ ใครที่กำลังท้อใจ เพราะว่าไม่มีโชคลาภ ทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรค ลองปรับแก้ฮวงจุ้ยด้วยทีนี้ดูนะครับ รับรองได้เลยว่าอาจจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน พี่น้องบารมีครับ พี่น้องครับ ท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ พี่น้องบารมี ส่วนกระผมแล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากครับ เพราะว่าบ้านช่องของเรา ถ้าเราไม่รัก ถ้าเราไม่ดูแล แล้วใครกันนะครับ ใครกันเล่า ใครกันหนอ จะมาดูแลให้กับเรา วันนี้ถ้าเรายังมีบ้าน กรุณาดูแลแล้วก็รักษาเอาไว้ให้ดี ส่วนสำหรับใครที่เช่าบ้านอยู่ หรือว่าใครที่ไม่ได้มีบ้าน ก็กรุณาครับ ตั้งใจแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเช่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่เราอาศัยพึ่งพิงของบ้านคนอื่นเขา จะบ้านญาติ หรือว่าบ้านไหนก็สุดแล้วแต่ของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นที่ที่เรากำลังพักอาศัยอยู่ ดังนั้นครับที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นของใคร ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยที่เราอาศัยอยู่ ก็ควรที่จะรักษาแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ เป็นเปรียบเสมือนกับเราเป็นเจ้าของจะเป็นดีครับ ลองคิดดูนะครับพี่น้องบารมี ถ้าหากว่าเราทุกคนนั้นช่วยกัน คิดเหมือนกัน คิดในทางที่ดี คิดในการรู้ในการดูแลและรักษาพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็งอกเงยงอกงาม ความสะอาดความสบายตากับพื้นที่เหล่านั้นได้เป็นดีครับ ขอบคุณพี่น้องบารมีกับเรื่องราวดีๆ ที่ได้มีการเรียงราวเรื่องราวเล่ากล่าวเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ